มาค่ะ วันนี้มากับอีกหนึ่งเมนูสุขภาพค่ะ โอ้โห สว แล้วก็ทุกคนในบ้านกินง่ายย่อยง่าย กินกันได้ทั้งครอบครัวอีกแล้วจ้า กับเมนูปลากระพงนึ่งเห็ดนึ่งผักนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักที่ใช้ก็คือปลากระพง 1 ตัวไซส์ประมาณ 8-9 ขีดถึง 1 กิโลกรัมนะคะ ล้างชักขี้ชักไส้ชักเหงือกออกให้หมดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มันเด็ดอยู่ตรงนี้ผักค่ะนะ วันนี้การก็จะใส่เห็ดรวมด้วย แล้วก็อันนี้เขาเรียกบวบงู แล้วก็มีต้นขึ้นช่ายค่ะ แล้วจะมีกวางตุ้งนะ ผักกาดขาว ผักกาดอะไรสักอย่างอะ่ะ แล้วก็มะเขือ นี่เลยค่ะ เอาจัดกันให้เต็มๆเลยค่ะ ไปค่ะ นึ่งกันแบบง่ายๆ กินกันแบบง่ายๆ แต่ได้สุขภาพแบบเต็มๆแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การที่ว่าจะนึ่งปลาไม่ให้เหม็นคาวค่ะ ให้เพื่อนๆทำสิ่งนี้ก่อนนะคะ มะนาวนะคะ มา1ซี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ถูค่ะ วิธีการนี้ทำให้เวลานึ่งปลาออกมาแล้วปลามันจะมีกลิ่นหอม แล้วมันก็จะไม่คาว แล้วมันก็จะชวนกิน นี่นะคะ ถูไปเลยค่ะ ช่วยได้ดีมากเลยนะ ลองทำดูค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลอง การลองแล้วการทำแล้วค่ะ มันหอมแล้วมันก็ชวนกินด้วย ถูให้ทั่วเลยนะ เนี่ยมันจะหอมมะนาวมากเลย หาเป็นชามเป็นอะไรก็ได้ ที่ว่ามันทนความร้อนนะคะ การจะใช้อันนี้แหละค่ะ ถาดอันนี้แหละนึ่ง เสร็จแล้วการก็จะในถาดนึ่งนี้การก็จะต้นขึ้นช่ายอะค่ะรองล่างแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาปลาวางทับแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาจัดจานนึ่งกันเนาะ ผักค่ะ ใส่ลงไป การก็จะเอาบวบ เขาเรียกบวบอะไรไม่รู้อะมันอร่อยอะมันอ่อนนะการชอบกิน นี่การก็จัดมา ฝั่งนี้การก็จะใส่เห็ด ต้องใช้2ชั้นอะของการ เพราะว่าอีกชั้นหนึ่งการจะใส่ผัก เอาผักนึ่ง นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย มะเขือนึ่งอร่อยนะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ การก็จะเอาปลาไปนึ่งกัน ส่วนอีกถาดหนึ่งการก็จะเอาไปนึ่งแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นผักแบบนิ่ม เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือนึ่งปลากันค่ะ นึ่งปลาอย่างไรไม่ให้คาวก่อนอื่นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะ ปิดฝานะคะ นี่เลยค่ะ ให้น้ำเดือดพุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดฝาหม้อกันค่ะ ปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ นึ่งค่ะ การจะนึ่งไฟแรงๆ น้ำต้องเดือดๆจัดๆไฟแรงๆแบบนี้เลยนะคะ ในการนึ่งปลา การจะนึ่งยาวๆไปสักประมาณ 15 นาที นึ่งยาวๆไปค่ะ ไฟแรงๆ น้ำเดือดๆนะคะ นึ่งยังไงก็ไม่คาวจ้า นี่นะคะ การนึ่งปลาผ่านไปสักประมาณ 10 นาทีได้แล้วจ้า เช็คสุกค่ะ ส้อมจิ้มดูนะคะ ส้อมจิ้มลงไปแล้วเสร็จแล้วชักส้อมขึ้นมา ไม่มีอะไรไม่มีเศษอะไรติดส้อมขึ้นมานะคะ ค่ะ ปลาสุกได้ที่แล้วค่ะ หรือวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตที่กระตาปลาลูกกระตาปลาเนี่ยเนาะ มันขุ่นแล้วเนี่ยเห็นไหมลูกกระตาปลาค่ะ การยังไม่ยกลงนะคะ ใบขึ้นช่ายค่ะ ที่เหลืออยู่ นึ่งให้ใบขึ้นช่ายค่ะ สุก ปลาอย่านึ่งให้นานเกิน ถ้ามันนึ่งนานเกินมันสุกนานเกินอะความหวานความฉ่ำในเนื้อปลามันจะหมดไป ต้องให้นึ่งสุกแบบว่าสุกพอดีสุกกำลังกินอะมันจะมีความฉ่ำๆมีความหวานๆจากรสชาติจากเนื้อปลาแบบเต็มๆเลยอะยิ่งถ้าได้เป็นปลาสดๆด้วยนะ มันจะรับรู้ถึงรสชาติได้แบบว่า เต็มปากเต็มคำบอกเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ในขณะที่ว่าปลากำลังสุกนึ่งไปได้สักประมาณ10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะปลามันเริ่มสุกแล้วเราก็ไปเอาลังซึ้งอีกซึ้งหนึ่งก็ได้เนาะผักอะค่ะ เอามานึ่ง ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผักการก็สุกปลาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลานึ่งผักตามที่ชอบกินคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะการให้สูตรเต็มไว้แล้วนะคะทำคลิปเต็มไว้ให้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งจานง่ายๆ ใครต้องการ ควบคุมน้ำหนักนะ จัดเลยจ้า จานนี้นะคะ กินปลากันแบบว่า ได้อร่อยอร่อยกันค่ะ วิธีการนึ่งปลานะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ให้ปลาเหม็นคาว แล้วก็ปลามีความแบบฉ่ำๆมีความชุ่มๆนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูค่ะ อีกหนึ่งจานง่าย ๆนะคะ ค่ะนำมาฝากกันค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ